กราบนมัสการเจ้าค่ะหลวงพี่เบนรู้สึกยังไงคะที่ได้มาปฏิบัติธรรมที่วัดหินหมากเป้งค่ะ
ชอบแล้วก็ ทำสมาธิ ดีที่สุด
เจ้าค่ะ
สมองก็เคลียร์มาก
เจ้าค่ะ
อยากทำอะไรก็ทำ
เจ้าค่ะ
ไม่ต้องคิดเยอะ
อ๋อ
ชีวิตดีกว่า
ดีกว่าใช่ไหมคะ
อืม
แล้วคิดว่าหลวงพี่คิดว่าจะมาที่นี่อีกไหมเจ้าคะ
ประมาณ2-3 ปีอะก็กลับมา
จะกลับมาอีกบวชอีกใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่
สาธุอนุโมทนาเจ้าค่ะแล้วก็ ที่บวชในโครงการของวัดพระรามเก้าเนี่ยหลวงพี่คิดยังไงคะที่ได้มาบวช
อ๋ออืม ประมาณมีรู้จักเพื่อนเยอะนะ
เจ้าค่ะ
ก็ดี
เจ้าค่ะ
รู้จักคน ไม่ไม่ไม่ <laughs> ไม่เจอกัน
<laughs> เจ้าค่ะ
แล้วก็มีเพื่อนเยอะแล้วก็take care
เจ้าค่ะ
ชอบชอบ feeling ชอบ
เจ้าค่ะ
อืม
ขอบพระคุณเจ้าค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะ